มีอาชีพหนึ่งที่กำลังฮอตฮิตมากๆนะครับคุณผู้ชมสามารถทำกำไรได้ครั้งหนึ่งก็คือ 5,000 บาทต่อการทำงาน 1 ครั้งนะครับผมไปพบเจอโพสต์ใน Facebook นะครับเขามาประกาศว่ารับสมัครคนที่จะมาออกรถให้โดยที่คุณมีหน้าที่แค่อย่างเดียวคือคุณไปออกรถหลังจากนั้นนะครับคุณก็ส่งมอบรถให้กับเขาคุณจะได้รับเงินส่วนต่างก็คือ 5,000 บาทนะครับโดยที่รถคันนั้นน่ะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นภาระเพราะเขาจะทำการส่งให้เองว้าวดูผิวเผินแล้วน่าสนใจใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ส่งค่างวดรถเราล่ะหรือถ้าเกิดว่าเขาเอารถเราไปขายต่อล่ะใครซวยไปดูกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ขวัญใจชาวบ้านครับอยู่กับผมครูออนะครับวันนี้ขออนุญาตทำคลิปไม่เอายอดวิวแล้วกันเอาสาธารณประโยชน์เป็นหลักแล้วกันนะครับผมไปพบเจอโพสต์ใน Facebook อย่างที่บอกไปนะฮะว่ามีการประกาศถามหาคนที่จะมาร่วมงานกันโดยที่คุณมีหน้าที่ออกรถให้กับเขาและคุณก็จะได้รับเงิน 5,000 บาทนั่นเองเหมือนจะดูดีแต่ก่อนที่คุณจะรับเงินตรงนั้นรับงานตรงนั้นผมจะเล่ากระบวนการต่างๆให้คุณได้ฟังแล้วคุณก็จงสังหรณ์ใจไว้ด้วยว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับกระบวนการก็คือคุณอาจจะไปเจอโพสต์หนึ่งที่เขาประกาศให้ออกรถใช่ไหมครับคุณก็สนใจมากๆโดยที่ไอคนจ้างงานคุณเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกคุณว่าคุณช่วยไปออกรถรุ่นนี้หน่อยได้ไหมเพราะว่าผมสนใจแต่ว่าผมเครดิตไม่ค่อยดีเลยผมประวัติทางการเงินไม่ดีคุณออกมานะผมจะให้คุณ 5,000 บาทโดยที่ค่างวดเขาจะเป็นคุณจะต้องไม่ต้องส่งเลยฉันจะเป็นคนส่งเองนะครับนะฮะแล้วพอคุณหลงเชื่อปั๊บคุณก็โอเคเยี่ยม very good ได้ 5,000 บาทฟรีๆเลยไม่ต้องเหนื่อยเลยคุณก็ไปติดต่อกับทาง Financial Financial ก็จะบอกว่าเฮ้ยประวัติคุณใสมากเลยประวัติคุณเยี่ยมเลยงั้นคุณออกรถไปเลยแล้วกันนะครับคุณก็จะรู้สึกดีใจว่าเฮ้ยฉันได้รับเงิน 5,000 บาทแล้วเพราะว่าฉันมีรถแล้วไงนะฮะคุณก็เอารถคันนี้ไปให้กับทางผู้ที่ว่าจ้างคุณปั๊บปรากฏว่าไอ้ผู้ว่าจ้างคุณเนี่ยนะฮะก็จ่ายเงินคุณมาจริงๆได้ 5,000 บาทจริงๆแต่หลังจากนั้นสิ่งที่คุณจะพบเจอก็คือไอ้ผู้ว่าจ้างคนนี้นะครับเขาจะไม่ส่งค่างวดรถให้คุณแน่นอนถ้าเขาไม่เลี้ยงไข้คุณนะเขาอาจจะเลี้ยงไข้คุณแบบส่งให้คุณสักนิดสักหน่อยให้คุณออกอีกคันนึงแล้วก็โดนอีกคันนึงเนี่ยอันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่พูดในกรณีนี้แบบนี้นะครับคือเขาจะไม่ส่งค่างวดให้คุณแน่นอนแล้วหลังจากนั้นความซวยที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะต้องทำการส่งค่างวดของคุณเองโดยที่ไอ้ 5,000 บาทนั้นนะคุณแทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลยแถมติดลบด้วยซ้ำไปนะฮะไม่พอเขาอาจจะเอารถของคุณเนี่ยไปขายเพื่อให้ได้เงินก้อนมาสักก้อนหนึ่งนะครับแล้วเขาก็ชิ่งหนีหายไปเลยนะครับโดยความซวยต่างๆนานานั้นจะมาลงอยู่ที่คุณทั้งหมดเลยเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ Financial นะครับถามหาว่าค่างวดของคุณไม่ได้ส่งนะคุณช่วยส่งด้วยคุณก็ต้องทำการส่งแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเงินคุณกำลังแย่ๆอยู่ปรากฏว่าคุณส่งไม่ไหว Financial จะโทรหาคุณว่าเอ้ยโอเคคุณส่งไม่ไหวนะฉันจะไปขอดูรถหน่อยแล้วกันว่ารถของฉันอยู่ที่ไหนเพราะตอนนี้คุณส่งไม่ไหวต้องขอเช็คสักหน่อยนะครับ Financial ก็จะยกพวกกันมาดูที่รถของคุณบังเอิญว่ารถคันนั้นของคุณไม่มีอยู่แน่นอนเพราะว่ามิจฉาชีพเขาขายไปแล้วถูกไหมฮะมิจฉาชีพขายไปแล้ว สิ่งที่คุณจะเจอก็คือ ทีนี้เป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารแล้วนะครับผมเพราะว่ารถหายไปแล้วไงนะฮะตอนนี้คุณก็ต้องรับผิดชอบเลยทีนี้ขึ้นโรงขึ้นศาลกันนะโดยที่ผมไปสอบถามเกี่ยวกับข้อกฎหมายมาแล้วนะครับกับน้องชายของผมที่เป็นทนายความเขาบอกว่ายังไงเราก็แพ้แน่นอนนะฮะคนที่รับจ้างออกรถเนี่ยยังไงก็แพ้แน่นอนสู้ทาง Financial ไม่ได้เพราะสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นคือการผิดกฎหมายนะฮะลักษณะมันคล้ายๆกับการยักยอกทรัพย์นะแต่ผมขออนุญาตไม่พูดที่มันมากกว่านี้แล้วกันเพราะว่าผมไม่ค่อยแม่นเกี่ยวเรื่องของกฎหมายแต่ถามมาแล้วว่าผิดแน่นอนสู้ไม่ได้แน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นการที่คุณไปรับจ้างออกรถมาเพื่อให้เขาเนี่ยได้รับรถไปแล้วคุณได้ส่วนต่าง 5,000 บาทเนี่ยให้ระวังไว้เลยว่านั่นคือมิจฉาชีพไม่มีใครเขาออกรถกันให้ง่ายนะอันตรายมากสมมุติว่าต่อให้เป็นญาติคุณก็จริงเขาออกรถมาคุณออกรถมาปั๊บเนี่ยให้เขาขี่ถูกไหมอันสมมติญาติคุณแล้วกันไม่ใช่มิจฉาชีพนะคุณให้เขาขี่รถไปปรากฏว่าเขาขี่รถไปชนกับใครก็ตามแต่คนซวยคือคุณนะครับเพราะรถคันนั้นคือชื่อของคุณถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมสรุปให้เลยนะครับว่าอาชีพรับจ้างออกรถนะครับคุณอาจจะไปจ้างว่าเขาอาจจะมาจ้างวานคุณให้ไปออกรถเนี่ยนะฮะเป็นอาชีพที่ไม่ดีนะฮะไม่ควรและไม่ควรปฏิบัติอย่างยิ่งส่วนใหญ่มิจฉาชีพชอบเอาอันนี้มาอ้างด้วยนะฮะโอเคนะผมย้ำให้แล้วนะครับผมส่วนของใครก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมฮะถ้าจะมายืมรถหรือว่าออกรถให้เนี่ยให้ยืมเงินยังดีสักกว่านะฮะโอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์แล้วกันแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะรอดูที่ใช่ก่อนแล้วค่อยกดไลค์ก็ได้นะครับผมโอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ